จังหวัดสงขลานี่มันเป็นจังหวัดลำดับที่2นะที่มี ผู้ป่วยโควิดมากลำดับที่2ของประเทศนะมันอาจจะเป็นเรื่องการประสานงานมันอาจจะเป็นเรื่องของความไม่รอบคอบในการตรวจอย่างเนี้ยมันเลยทำให้ตัวเลขผู้ป่วยแทนที่จะลดลงมันไม่ลด คือเขาเป็นคนพัทลุงนะครับแต่ว่าก็ไปทำงานอยู่ที่หาดใหญ่นานแล้วล่ะไปทำงานที่หาดใหญ่นานแล้ว เขาเริ่มต้นโดยเขารู้สึกว่าเขาไม่สบายนะครับเขาโทรมาหาผมเนี่ยผมก็จำไม่ได้ว่าเอ้ยทำไมเสียงก็เป็นอย่างนี้หนึ่งเสียงเขาแห้งสองเขา หนาวสั่นแล้วก็เมื่อยแล้วก็ลิ้นเขาไม่ได้รับรส 3-4 อย่างนี้นะครับ
ครับ
พอเพื่อนร่วมงานก็เห็นว่าเขาเลยเอ้ยไม่ดีแล้วไปโรงพยาบาลดีกว่าก็ไปที่โรงพยาบาล หาดใหญ่ นะครับโรงพยาบาลใหญ่ก็ test โควิด นะครับพอ test โควิดนี่ก็ปรากฏว่าเขา มีผลเป็นบวกคือมีเชื้อนะครับพอมีเชื้อปั๊บโรงพยาบาลใหญ่ก็ส่งไปโรงพยาบาลสนาม โรงพยาบาลสนามนี่เป็น hospitel นะมันไม่ได้เป็นโรงพยาบาลสนามเหมือน อาคารยิมอาคารสนามกีฬาอะไรก็เป็น hospitel เขาสงวนชื่อโรงแรมไว้ก่อนคือโรงแรมเนี่ยเขาทำเป็น hospitel เขาไม่รู้จักเนื่องจากเขาไม่ได้เป็นคนหาดใหญ่นะก็ไม่รู้จักโรงแรมนี้ก็ ถามว่าต้องไปเองหรือว่าโรงพยาบาลไปส่งก็บอกว่าไปเองโรงพยาบาลก็ส่งก็ไปเอง ก็โทรหาเพื่อนเขาเพื่อนเขาก็พอรู้ว่าเป็นบวกมันก็กลัวนะครับแต่ทำไงได้นะครับ มันก็ต้องไปนะเขาเพื่อนก็ขับรถไปให้ส่งตระเวนหาโรงพยาบาล hospitel เนี่ยนะครับ
ครับ
โรงพยาบาลสนามเนี่ยก็ไปเจอก็ไปอยู่ นะครับพอไปอยู่ ก็อยู่ในห้อง ก็อยู่ห้องละ2 คน นะครับโรงแรมที่เปิดเป็น hospitel เนี่ย
ครับ
เพื่อนเขาร่วมห้องก็เป็นโควิดด้วยแหละอาการก็หนักๆพอๆกับเขานี่แหละ นะครับพอเขาก็จ่ายยาให้กิน ไอ้อะไรฟาวิพิราเมียเนี่ยนะ
ครับ
จะย้ายกินเป็นระยะเป็นระยะก็วางไว้ ชุดหรืออะไรเนี่ยให้กินเป็นชั่วโมงอะไรกี่ชั่วโมงก็กินครั้งหนึ่งก็มีนะ เสร็จแล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลสนามได้2 วัน 2 คืน อยู่ได้2 คืนพอรุ่งขึ้นวันที่3เนี่ย เจ้าหน้าที่ของ โรงพยาบาลสนามหรือเจ้าหน้าที่ของ hospitel นั้นซึ่งเขาก็ดูเวลาก็ดูผู้ป่วยเนี่ยก็ดูตามกล้องวงจรปิดใช่ไหมครับเวลาติดต่อผู้ป่วยเนี่ยเขาก็ติดต่อทางไลน์
ครับ
วัดความดันส่งความดันไม่ดูวัดอุณหภูมิไม่ดูก็ซักอาการทางไลน์กันนี่นะทีนี้พอวันที่2ย่างตอนวันที่3เนี่ย
ครับ
เจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่โรงพยาบาลสนามนั่นเนี่ยก็บอกว่าอ้าวคุณมีข้อมูลผิดปกติคุณไม่ได้เป็นโควิด ก็บอกว่าไม่เป็นยังไงเพราะโรงพยาบาลใหญ่ก็ตรวจแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นโควิดก็บอกไม่หรอกคุณไม่ได้เป็นคุณกลับบ้านได้เลยก็ให้เพื่อนมารับเพื่อนก็กลัวอีกอ่ะก็แต่ว่าทำไงได้ครับก็มารับเขากลับไปที่พัก บอกไปที่พักแล้วก็ต้องให้ขึ้นไปอยู่ห้องคนเดียวเลยในห้องในที่พักอยู่คนเดียวในห้อง
ครับ
หลังจากก็อยู่คนเดียวในห้องสัก 3-4 ชั่วโมงเนี่ย เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลสนามก็โทรบอกว่า เขาดูไปดูมาเนี่ยอาการของคุณเนี่ยมันมีข้อบ่งชี้ว่าเป็นโควิด แต่เขายังไม่บอกเลยนะก็บอกว่ามันข้อบ่งชี้มันเป็นโควิดเขาอาจผิดพลาดได้หละก็บอกคุณมารักษาต่อเลย มาเข้าโรงพยาบาลสนามเลย
อืม
ก็บอกว่า พอเป็นอย่างนี้แล้วก็จะไปยังไงอีกอ่ะทีนี้เพื่อนก็ไม่กล้าไปส่งแล้วเพราะว่าเขา เพื่อนก็ไม่กล้าไปส่งแล้ว เขาก็หามอเตอร์ไซค์รับจ้างไปส่ง
ครับ
นะครับพอไปโรงพยาบาลสนามปั๊บโรงพยาบาลสนามก็บอกว่าเดี๋ยวจะตรวจ แบบพิเศษที่ต้องเข้าห้องแลบนะก็ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจแล้วก็บอกว่าจะรู้ผลวันพรุ่งนี้ก็คือวันเมื่อวานนะครับ
ครับ
จะรู้ผลวันรุ่งขึ้นเมื่อวานผลก็ออกเขาก็โทรบอกผมว่าโรงพยาบาลหาดใหญ่ก็ตรวจแบบเข้าห้องแลบแบบตรวจพิเศษเลยก็ปรากฏว่าเขาก็เป็นโควิดจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลสนามครับความเห็นส่วนตัวผมนะซึ่งอาจจะไม่ตรงกับ สาธารณสุขจังหวัดอาจจะไม่ตรงกับ การทำงานของผู้ว่าการจังหวัดสงขลาหรือเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องโควิดก็ได้อันนี้เราอาจจะไม่ตรงกันผมอาจจะผิดก็ได้
ครับ
หรือผมอาจจะถูกก็ได้ผมคิดว่ามันมีความผิดปกติ ซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นข้อหนึ่งเมื่อโรงพยาบาลใหญ่คิดว่าเขา ผลตรวจเขาเป็นบวกเป็นโควิดนี้แล้วเนี่ยนะ มันไม่ควรจะให้เขา ไปตัวเปล่าไปโรงพยาบาลสนามเนื่องจากเขาเป็นบวกแล้วก็ควรจะมีรถรับส่งเขา
ครับ
นะครับยิ่งเขาไม่รู้จักโรงพยาบาลสนามด้วยเขาจะเวนปัญหาคนไปยากไปส่งเขายากเพราะเขาเป็นโควิดอ่ะแต่ว่าทำไงได้เขาหาคนไปส่งเขาได้หนึ่ง เมื่อเขาเป็นโควิดแล้วอาการเขาค่อนข้างจะรุนแรงปรากฏชัดเลยลิ้นไม่ได้รับรสไอหนาวสั่นเสียงนี่ฟังไม่ได้แล้วพูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย มันก็ควรจัดรถไปส่งเขาและป้องกันตัวเขาป้องกันบุคคลภายนอกด้วยอันนี้จุดที่หนึ่ง นะครับ
ครับ
จุดที่สองที่ผมคิดว่ามันผิดพลาดก็คือหลังจากก็อยู่โรงพยาบาลสนาม2 คืนแล้วพอวันที่3เนี่ย เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสนามบอกว่าเขาไม่ได้เป็นโควิด จำหน่ายออกจากโรงพยาบาลสนามเลยเนี่ย อันนี้ผิดพลาดมากก็คือถ้าคุณบอกว่าข้อมูลผิดพลาดทั้งที่โรงพยาบาลใหญ่บอกว่าเขาเป็นเนี่ยเอาละถ้าคุณบอกว่าผิดพลาดแล้วคุณให้เขาอยู่ในห้องกับผู้ป่วยโควิดสองคืนเนี่ย
ครับ
แล้วคืนวันที่3บอกว่าคุณหายแล้วคุณกลับบ้านได้ถ้าคุณบอกว่าเขาไม่ได้เป็นเนี่ยเขาก็ติดตั้งแต่2 คืนแรกที่อยู่กับผู้ป่วยโควิดแล้วล่ะ ทีนี้พอบอกว่าคุณกลับได้อ้าวแล้วไปตอนนี้เขาก็ต้องหา รถมารับอีกมันก็มีโอกาสที่ถ้าเขาเป็นโควิดจริงๆมันมีโอกาสที่จะแพร่เชื้อไปยังบุคคลภายนอกแหละพอเขาไปอยู่ที่บ้าน3-4 ชั่วโมงโทรก็กลับไปเข้าโรงพยาบาลสนามอีกอันนี้ครับเขาก็ต้องมารถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง มันก็ควรจะไปรับก็ไม่ใช่หรือถ้าอาการเขาบ่งบอกว่าเป็นโควิดแล้วอย่างเงี้ยทีนี้ถ้าเขามารถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยเฮ้ยเขาแพร่ไปยังคนขับมอเตอร์ไซค์ได้นะหรือบุคคลภายนอกได้นะสำหรับผมนะระบบไม่โอเค มันเลยทำให้ผมคิดว่าจังหวัดสงขลานี่มันเป็นจังหวัดลำดับที่2นะที่มี ผู้ป่วยโควิดมากลำดับที่2ของประเทศนะมันอาจจะเป็นเรื่องการประสานงานมันอาจจะเป็นเรื่องของความไม่รอบคอบในการตรวจอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ตัวเลขผู้ป่วยแทนที่จะลดลงมันไม่ลด อันนี้ครับผมคิดว่าต้องปรับ ถ้าคิดว่าผิดปกติต้องปรับนะด้วย3ประการของความบกพร่องในสายตาของผมนี่แหละมันเลยทำให้การแพร่เชื้อการระบาดในจังหวัดสงขลานี่สูง